ขอเจริญพรสวัสดีผู้สดับรับฟังทุกทุกท่าน อาตมาภาพพระสุรเชษฐ สุรเชฏฺโฐ นิสิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนา คณะพุทธศาสตร์ รุ่นสี่ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานี พระอาจารย์ผู้สอน พระมหาวีรชาติธีรสิทโธ ด็อกเตอร์ ครั้งนี้จะมาบรรยายเรื่องอบายมุขหก เชิญทุกทุกท่านสดับรับฟังกันได้ณบัดนี้ อบายมุขหก เป็นหลักคำสอนอยู่ในสมุทัย คือหนทางหรือช่องทางแห่งความเสื่อมและความพินาศของทรัพย์สมบัติและตนเอง พระพุทธศาสนาได้แสดงหนทางแห่งความเสื่อมและความพินาศไว้หกประการ เรียกว่าอบายมุขหก ได้แก่ การดื่มน้ำเมา การดื่มน้ำเมาแห่งอบายมุขหก คือการดื่มน้ำเมาที่หมักโดยไม่กลั่น ได้แก่เบียร์ ไวน์ เป็นต้น และการดื่มน้ำเมาที่กลั่นแล้ว ได้แก่สุรา และยังหมายถึงการเสพสารเสพติดอื่นๆ เช่น ยาบ้า กัญชา เฮโรอีน เป็นต้น สอง การดื่ม การเที่ยวกลางคืน การเที่ยวกลางคืน คือการออกนอกบ้านในยามวิกาล ในแหล่งบันเทิง เพื่อสนองต่อความสุขทางกายและทางใจอาทิ ร้านคาราโอเกะ ร้านเหล้า ร้านเบียร์ เป็นต้น สาม การเที่ยวดูการละเล่น การเที่ยวดูการละเล่นแห่งอบายมุขหก การเที่ยวออกดูการแสดงและการบันเทิงต่างๆ ทั้งนี้ในเวลากลางวันและยามวิกาล อบายมุขในข้อนี้มิได้ห้ามมิให้เที่ยวดูเลย แต่พึงให้เที่ยวดูตามกิจที่เหมาะสม เพื่อยังให้เกิดความประโยชน์แก่ตนบนพื้นฐานแห่งศีลธรรมเป็นหลัก ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันตนมีให้โอกาสเกี่ยวข้องกับอบายมุขในข้ออื่นๆ สี่ การเป็นนักเลงการพนัน คือ การชอบเล่นการพนันขันต่อ มีได้มีเสีย เช่น เล่นไพ่เล่นหวย จนถึง ขั้นเรียกว่าผีพนันเข้าสิง การเป็นนักเลงพนัน นี้ ห้า การเกียจคร้านความทำงาน คือการไม่ขยันทำงานตามเวลาและหน้าที่รับผิดชอบ ปล่อยการงานให้ค้างคา เหมือนดินพอกหางหมู คนเกียจคร้านการงาน ได้ชื่อว่าเป็นคนไม่เอาไหน หก การเป็น คนคบคนชั่ว คือ การคบคนชั่วหรือคนพาลเป็นมิตร คือการยอมรับความเป็นมิตรจากบุคคลอื่นที่ตนเองแยกแยะได้ หรือแยกแยะไม่ได้ เขาเป็นคนเช่นไร คนชั่ว หรือคนพาล ในที่นี้ ได้แก่คนพาล การพนัน คนพาล นักเลงต่อยตี คนพาลฉ้อโกงหลอกลวง คนพาลเจ้าชู้ และคนพาล ขี้เมาเป็นต้น สำหรับ อบายมุขหกก็ขอจบการบรรยายไว้